ที่ลำพูนและสนามที่สามที่แม่ฮ่องสอน สิบสามถึงสิบสี่ กรกฎาคมนะฮะ เตรียมงานกันสักหน่อยนะฮะมากำหนดหน้าที่แบ่งหน้าที่การงานกันว่าใครควรจะทำอะไรยังไงบ้าง แล้วก็ดูจากภาพกิจกรรมที่เราไปจัดที่
ประสานไมตรีเลี้ยวซ้ายที่แยกดอนปานนะครับเข้าสู่ถนนฉัตรชัยทาง organizer จัดอาหารของว่างไว้แล้วนะครับเตรียมเสื้อสำหรับผู้ร่วมกิจกรรมแล้วก็เส้นทางครับซึ่งในในครั้งก่อนนะครับที่ได้ประชุมนะครับ ก็
แล้วก็ ธุรกิจในการแข่งขันของ ภาคเอกชนในการทำตลาดการค้าก็สามารถดำเนินการเสร็จทั้งสี่จังหวัดแล้ว กิจกรรมที่สองคือการจัดทำคู่มือหรือประชาสัมพันธ์ในการดำเนินการการท่องเที่ยวใน
ทาง เจ็ดจุดสามห้า กิโลเมตรครับใช้เวลาประมาณนะครับ ชั่วโมงเศษๆเพราะว่าขบวนนะครับแล้วก็จะมีคณะกรรมการจัดการแข่งขันนี่ดูกำกับดู
จะขึ้น มายังจุดที่วิ่งผจญภัยเราจะเตรียมระยะทางวิ่งผจญภัยผ่านสะพานเชือกนะคะผ่านทางขาดเงี้ยค่ะคือการเสน่ห์ของกีฬาผจญภัยจะอยู่ที่ตรงนี้ค่ะคือทางทั้งสิ้นคือ สามสิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตรนะคะซึ่งในส่วนของจุดสตาร์ทแต่งนะคะเป็นซุ้มสตาร์ทนะคะขอเป็นสไลด์ที่สามเลยค่ะค่ะจะมีซุ้มสตาร์ทนะคะแล้วก็จะมีนาฬิกานักกีฬาทุกท่านนะคะนักกีฬาจะแข่งเป็นทีมนะคะหนึ่งทีมจะมีสองท่านค่ะ ช้างไทยให้ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยแล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แชมป์ของล้านนา Adventure Championship ปีนี้เนี่ยจะเป็นท่านใดหลังจากรวมคะแนนทั้งสี่สนามแล้ว
มัวท้อแท้ใจต้องแกร่งไม่แพ้ไม่กลัว ต้องอดทนกันมาตั้งเท่าไรเพื่อจุดมุ่งหมายที่ฝันที่ยิ่งใหญ่ก็พอรู้ว่ามันไม่ง่าย
อย่ามาขึ้นจอใหญ่หรอ อ๋อขึ้น
ในอำเภอมาเรียก